เราจะมารีวิวปีที่แล้วกันครับว่าเราทำอะไรไปบ้าง เราจะเริ่มจากงาน Intro และ Motion Graphic กันก่อนเลยนะครับ งานนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ซึ่งเป็นงานที่ผมทำส่งประกวดไป แต่ก็ไม่ได้รางวัลอะไรนะครับ ต่อมาเรามาดูในด้านภาพนิ่งกันบ้างนะครับ และนี่คือโปรเจกต์ที่ผมเอาอุปกรณ์และอาวุธจากการ์ตูนมาปั้นโมเดลสามมิติและทำให้มันสมจริงที่สุดครับผม และคลิปนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ What If อี พี ที่สองนะครับ และสำหรับ อี พี ที่สาม คิดว่าน่าจะมาปีนี้นะครับ นี่เป็นเอฟเฟกต์ที่ผมทำให้กับหนังสั้นที่ทำร่วมกับรุ่นพี่ที่รู้จักนะครับ และนี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ผมได้ส่งประกวดไปและได้รางวัลมาครับผม และนี่คืองานทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบ ครับ